ผมได้เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
1 มกราคม 2568 สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ก็วันนี้เปิดคลิปมาก็วันขึ้นปีใหม่เลยนะคะ คือเมื่อวานอะไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนกันมาบ้างนะคะทุกคน แต่ว่าจี้ไม่ได้ไปเคาท์ดาวน์ที่วัดเลยนะคะ ปกติก็จะมีไปบ้านป๊าป๊าบ้างนะคะ แล้วก็สลับกับสวดมนต์ข้ามปีบ้างนะ เมื่อคืนที่ไปเคาท์ดาวน์ที่บ้านป๊าป๊ามานะคะ ก็สภาพเพิ่งตื่นเลย ตอนนี้ก็คือแบบจะ 7 โมงแล้วนะคะ
เอาไว้เร็วเร็วเร็ว หันตูดมา
1 ปีไวมากๆเลยนะทุกคน จี้มีความรู้สึกว่ามันไวมากๆ ยังไงก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ตลอดปี 2568 คลิปนี้นะคะก็จะเป็น vlog นะคะ ทุกคน ก็จะไปนะคะ ปิดทองนะคะ ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะคะ 2 วัน 1 คืนนะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็จริงๆ เมื่อวานก็ไปมาแล้วนะคะ ไปปิดทองนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับแม่กับน้องชายมานะคะ 2 วัน 1 คืนก็คือพรุ่งนี้กลับมะรืนนะคะ ทุกคน วันที่ 2 กับวันที่ 3 นะคะ ก็ออกเดินทางคืนนี้ แต่ว่ากระเป๋าก็คือยังไม่ได้จัด ผ้าก็คือยังไม่ได้พับ คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็วันนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆนะคะ ก็ต้องเอารถนะคะ ไปเตรียมขนของขึ้นว่าแบบพรุ่งนี้จะเอาอะไรไปบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วไปทุกปี ปกติจะไม่ได้ไปช่วงปีใหม่ จะไป 3 วัน 2 คืน บางปีไป 1 วัด บางปีไป 2 วัดนะคะทุกคน ปีนี้ก็คือมันตรงกับสวดมนต์ข้ามปี มันก็เลยได้แค่ 2 คืนกับ 1 วันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะโทรมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอารถนะคะ ออกไปเข็นของกันนะคะ ทุกคนที่วัดแต่ว่า ไปปลุกแม่ก่อนแม่นอน แม่ แม่ เตรียมตัวเด้อนักกี้โทรมาแล้ว
อันที่เรามากูเลยสมองกู
<laughs>
แบบนี้กูมีด้วยหรือแล้วปลาร้อยเนี่ยมาวัดปกติ
แค่สิบ่มาบ่
ปลาร้อยก็เตรียมตัว
วันนี้คือมีรถจอดหลายคันแถวะ
กินท้องกันเด้อ
ได
เอาอีกแล้วเดี๋ยวบอกต้นเลย
ให้ดูเสื้อผ้าที่จะเอาไป ทุกคน เห็นแล้วอย่างท่อ ฮะ ตอนนี้ก็จัดกระเป๋าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของลูกสาวนะทุกคนไม่ได้ ถ่ายให้ดูหมดนะ เพราะว่าถ้าถ่ายไปทำไปกลัวว่ามันจะช้าแล้วก็ช้ามากๆนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าของจี้กับป๊าป๊าอันนี้ในส่วนของ วันตัดหวาย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดนอนใดๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบนนี้จะเอาพวกที่หนีบผมที่เกี่ยวกับผมอะที่เป่าพงเป่าผมต่างๆ จะมาไว้ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วนชุดที่จะเดินทางไปนะคะนู่น อยู่ตรงนู้นนะคะ เพราะว่ารีดแล้วก็ลืมเก็บจ้ะ รีดแล้วลืมเก็บ เอามาแขวนไว้อีกที่หนึ่งก็อยู่ตรงนู้นนะคะ รวมๆแล้วก็น่าจะมีแค่นี้แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นในส่วนของ ผิวหน้านะคะ อันนี้กระจก อันนี้ก็คือแบบเขาให้มานะทุกคน อันนี้ไม่ได้ไปซื้อนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปนอนที่รีสอร์ทหรือว่าจะได้นอนบ้านหมอลำ เพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมไปนะคะ นี่กระดาษทิชชู่ ครีมต่างๆ ทาพงทาผิว ยาสระพงสระผม ใดๆ แล้วก็นี่ที่จะพกอันนี้ไปด้วย อันนี้จะเป็น hairpiece นะทุกคน อันนี้ฉันสั่ง จี้สั่งมาในแอปดำนะคะ ในตตนะ จะเป็นแบบว่า มัดหางม้านะคะ เป็นสี น้ำตาลอ่อน ประมาณนี้เลย ก็จะมีแค่นี้แหละ ถ้าเกิดว่าไม่ลืมอะไรนะ นี่กระเป๋าพร้อมขึ้นรถแหละ อันนี้คือของบนรถของเรานะจ๊ะ
มีทิชชู่
มีทิชชู่ มีพริก สากกระเบือยันเรือรบ มันจะใส่ซองไหน
เฮ้ย มีแค่นี้
ใช่ เดี๋ยวของแม่ก็ เอาไปนี่ไง
ไปแน่
ใส่รถตู้ กดลงมาลูก
เร็ว
มาเลยหนูถือให้ พี่ไปเอาของลูก
ไม่ใช้น้ำเป็นแบบนี้แหละ
หนักเหมือนกันเว้ย ก็เข้าห้องมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะขอตัดภาพไปพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะ ตอนตื่นเลยเพราะว่า มันต้องตื่นตี 1เลยนะคะ เพราะเขานัดกันไว้อะเนาะ ก็กลัวเขาโทรตามแล้วแบบเรายังไม่เสร็จอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็คนอื่นเขาจะโมโหเอาอะไรเงี้ย เพราะว่ามันต้องไปรวมตัวกันที่วัดนะคะ ประมาณตี 2หรือว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก็กลัวเขาโทรมาแล้วแบบว่าเฮ้ยยังไม่เสร็จนู่นนี่นั่น เราก็จะต้องตื่นตี 1เพราะฉะนั้นก็เจอกันพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไฮทุกคน จะทำยังไงดีกับแสงไฟในห้องนะคะทุกคน คือเมื่อกี้นะคะ จี้เดินไปส่งแม่ที่แบบรถตู้มา ปกติเขานัดแบบกันตี 1นะทุกคน ว่าจะตื่นตี 1 แต่แม่บอกว่าไม่ทัน แม่ให้ตื่นเที่ยงคืนครึ่ง ดีนะตื่นเที่ยงคืนครึ่ง ก็คือแบบ ตอนเนี้ยน้าก็โทรมาว่า เออกำลังจะออกมานะ ออกมากันหรือยัง เสร็จหรือยังอะไรเงี้ย พอดีพอดีเลยทุกคน คือแบบรีบกันมาก แม่ก็คือแบบว่าไม่ไหวเลย เสื้อสีชมพูนู่น รู้สึกตัวก็ไม่ลุกกันเนี่ย แล้วก็จี้อะคิดว่าจะทำเป็น 2 EP นะคะทุกคน วันนี้ก็แบบเป็นวันเดินทางไปถึงนู่นก็น่าจะแบบก่อนพระฉันเพลอะ เออนะ เออ นั่นแหละ ก็คิดว่า ถ้าเป็นวันตัดหวายจี้ก็จะทำเป็น 2 EP นะคะ เออ ว่าจี้คิดว่าเฮ้ยมันจะแบบ เขาเรียกอะไร คลิปมันจะนานไปหรือเปล่า ก็เลยแบบว่า 2 EP ดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวจี้ขอเก็บของก่อนแล้วก็จะไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าป๊าป๊าใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ลูกสาวกำลังใส่เสื้อผ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด เอากุญแจบ้านมาให้พ่อยัง ทำไมพ่อหล่อจังอะ เอ้ย หล่อจังเลย ถึงวัดแล้วจ้าทุกคน เมื่อกี้พอถึงก็เข้าไปกราบหลวงลุงเลยนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนนี้กราบเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวจะให้ดูรถตู้ทั้งหมด 9 คัน เต็มเลยจ้า ไหนป๊าป๊า อ๋อ ตอนนี้เขาแวะปั๊มกันนะทุกคน ตี 4 แล้วก็จี้นั่งเป็นเพื่อนป๊าป๊ามาประมาณ 3 ชั่วโมง จี้เพิ่งนอนไปตอนตี 3 ครึ่ง ตอนนี้ตี 4 ก็ตอนเนี้ยป๊าป๊าไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็จี้อยู่กับลูกสาวบนรถนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าเข้าเสร็จแล้วจี้ก็จะไปเข้าบ้าง <gasps> ง่วงอ่ะ ไปกันต่อทุกคน เตรียมไปกันต่อ ตี 4 ง่วง ว่าแล้วถ้าเกิดว่านอนอ่ะ เขาจะต้องแวะปั๊ม แวะจริงๆ นอนไป 30 นาที จี้ฮ้องไห้ ตอนนี้เราถึงสระบุรีแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ก่อนมาเขาบอกว่าน่าจะถึงประมาณก่อนพระฉันเพลประมาณ 10 โมงอะไรเงี้ย แต่ใน GPS มันน่าจะถึงประมาณ 7 โมงครึ่ง เหลืออีก 3 ชั่วโมง อีก 269 กิโลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถตู้ก็อาจจะใช่ เพราะว่ารถตู้อ่ะ มันหลายคัน กว่าจะลงรถ กว่าจะขึ้นรถ กว่าจะอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะใช้เวลา เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเขาไปเซเว่นกันมา จี้ไม่รู้แล้วจี้มานั่ง เป็ดน้อยคู่ใจ ไปกันต่อค่ะทุกคน โชเฟอร์เรายังไม่ขึ้นรถ ป๊าง่วงไหม ง่วงไหม
บ่
เหลืออีก 100 เมตร 100 กิโล เหลืออีก 100 กิโล 1 ชั่วโมง ไหนเขาบอกว่าถึงประมาณ
เกือบจะ
ก่อนเพล
นี่ครับถึงนี่
เก่ง
นี่ 80 70
Morning นิ่งนี่ป้า <laughs> โอ้ไปถึงรอได้เลย ถึงแล้วจ้า วัดอะไรนะ ลืม
สามัคคีธรรม
จากนำหน้ารถตู้แวะเซเว่นแป๊บเดียวก็คือรถตู้แซง
เจ้าตูดมาครับ <laughs> ช้ากัน มาวิเยมถึงก่อน
พี่แชมป์เขาใส่เหยียบ ฮอดแล้วทุกคน อุ้ยมีร้านปลาโป่งด้วย
วัดสิริชัย
วัดสิริชัย อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ฉันฮอดแล้วจ้า ฉันฮอดแล้ว ถึงแล้วทุกคน
ดีแล้ว ดีแล้ว เอามาเหมือนบ่มีได้ดอกเฮา ชัวผมก็บ่ลำสนั่นนะ ได้มีรถบ่มีบ่แล่นดอกเฮา หากสิจอดไว้ซื่อปานใด
นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจี้จะให้ดูหลังรถ มีส้ม มีของกิน ก็คือแบบ อยากผอม แต่ว่าเบื้องบนไม่ให้ผอม นี่เพิ่งจะได้แบบมีเวลามาดูว่าแบบ เอ้ย มันมีอะไรมั่ง อันนี้เอามาจากบ้านเหมือนกัน อันนี้ได้มาจากที่วัด ขนมคุกกงคุกกี้ต่างๆ ทุกคน จี้ไม่มีเวลาจับโทรศัพท์เลย อันนี้แบบมาหน้ารถก็เลยแบบว่าแวบมานิดนึงนะคะทุกคน พอมาถึงเสร็จก็ขนของลงรถนะจ๊ะ แล้วก็ไปนั่งกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวรอไปช่วยน้าทำครัวนะคะ อาจจะแบบไม่ค่อยได้แบบเก็บภาพอะไรมากมาย เพราะว่า ไม่มีคนถ่ายให้ แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะให้ป๊าป๊าแบบเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ดู เดี๋ยวดูก่อนนะ
เขาบอกว่าจะไปทำครัวนู่น นั่นนะ เขามาเอาของแล้ว เดี๋ยวจี้ต้องขอตัวไปช่วยเขาขนของต่อก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ทุกคน ทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินจี้ไหมนะ เพราะว่าแบบว่าจี้ใส่แมส แต่ว่าอยากจะบอกว่า เอ้ย ตอนนี้มันเหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริงๆ ปวดขายืนมาจะครึ่งวันแล้ว ตอนนี้มันก็ใกล้จะเที่ยงแล้วอะเนาะ แล้วก็ยังไม่เสร็จเลย อยู่หน้าเตาทั้งวัน แล้วก็ปวดขา แล้วก็ปวดเท้ามาก ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยทุกคน พอกินข้าวอิ่มแล้วแบบแบตจะหมด
ให้มากินข้าวบาตรมานั่งอาสน์นำสงฆ์วาง มาเด้อขวัญตานาค
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เข้ามาครับ เข้าแถวครับ เดินครับ เดินเดินนี้ครับ นะครับ ถอด ไม่ได้ถอดนะครับ รองเท้าครับ ครับ ผมการันตีได้เลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนนะครับ เชิญครับ เชิญเลยครับ นี่เดินตามไปเลยนะครับ ที่มาจากสุพรรณหมดแล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ เดินตามกันไปได้เลยนะครับ อธิษฐานดีๆนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ครับ ปีนี้จะเป็นปีที่สาหัสที่สุดนะครับ หลวงพ่อมาทำพิธีนะครับ เพื่อจากหนักได้เป็นเบานะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งใจอธิษฐานเอานะครับ ครับ เพราะว่าผม
เกิน
เธอทำไมมาไวนะ
Anumoditabbaṃ sabbaṃ ขมัทเม ภันเต วันทามิ ภันเต
นี่นะคะทุกคนตอนนี้หลวงลุงก็กำลังจะพา
อาจารย์เสื้อเอากันนะครับ
ลูกศิษย์ลูกหา
อธิษฐานดีๆ นะครับ
นะคะ ปิดทอง มองไม่เห็น
ครับ รูปที่ 5 นะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ว่าผมไปปิดทองฝังลูกนิมิตหลายวัดแล้วนะครับ เขาบอกว่ามีครูบาอาจารย์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ
สาธุ
พ่อแม่เนี่ยให้เราเกิด แต่ครูบาอาจารย์สั่งสอนสอนนะครับ ให้เราได้เรียนรู้นะครับ ดังนั้นซึ่งไม่ได้หากันง่ายๆ นะครับ
ทุกคนในที่สุด รอป๊าป๊า ในที่สุดเราก็จะได้เข้าที่พักกันแล้วจ้า คืนนี้เราจะไปนอนรีสอร์ท ไป ไปดูรถป๊าป๊าดิ ไปที่พักกันเถอะ
เนี่ยไปลองไปดู
เนี่ย ยาหยีเนี่ย เฮ้ย ในที่สุด นี่ไง ยาหยี ในที่สุดก็ได้เข้าที่พักแล้ว พ่อคะ แล้วไม่รัดเข็มขัดอ่ะ ทำไมไม่รัดเข็มขัด คาดเบลต์ ไปเลย ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว นี่ห้องของเรานอนทั้งหมด 5 คนนะคะวันนี้ อันนี้มีสองเตียงนอนได้ทั้งหมดสี่คนขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นเตียงแม่แล้วก็เตียงยาย อันเตียงครอบครัวของจีนะคะทุกคน ใช่ค่ะ ครอบครัว โอ้ ห้องน้ำกว้าง
ห้องน้ำกว้างมาก ชิง ทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะจี้ขอปิดคลิปปิด EP นี้ไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับใครที่ดูมาจนจบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้แล้วก็จะเป็น EP 2 เลยนะ คือกลัวมันจะแบบนานเกินไปเนาะยังไงก็ไปอาบน้ำพักผ่อนและบ๊ายบาย บ๊ายบายยก